สวัสดีค่ะวันนี้เราก็พบกับมะปรางอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา ถ่ายกันนะคะ ใช่ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ทะเลนะคะแล้วก็ถ่ายเองกันเลยนะคะอันนี้ก็คือแนะนำตัวเลยค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเจค่ะ
เจอันค่ะชื่ออุ้มอันนี้ก็ชื่อมะปรางนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไป ถ่ายคลิปกันเลยนะ มาก่อนแรกเดี๋ยวเราจะเราอยู่บันไดนะคะ มีคนกินเพียบเลย
มานี่ขอมาทางนี้มาทางนี้ ไปเล่นทะเลกันไปเล่นทะเลกัน
ไม่เห็นอีหยัง
ไปเล่นทรายกัน
เราไปเล่นทรายกันเฮ้ยแดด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 เจ๊เดี๋ยวไปหลบแดดก่อนนะ ตอนนี้เราก็จะหลบแดดนะคะ ตอนนี้ก็จะหลบแดดนิดนึง แต่ตอนนี้นะคะเจ๊ก็จะเขียนว่าอะไรไม่รู้นะ อันนี้ก็จะเป็นรูปหัวใจนะ เดี๋ยว รอแป๊บนี่ค่ะเราก็เจ๊ก็จะเขียนว่าเนี่ยหัวใจเนาะแบบมอม้าอะไรชื่อ อ๋อเขียนคำว่ารักมะปรางเหรอคะ เขียนคำว่ารักมะปราง
ค่ะ
อ๋อ นี่เราอ่านออกนี่ ยิ้ม นี่ทะเลค่ะ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ คนก็นู่น มีหน่อยเดียว เฮ้ตอนนี้นะคะเราก็เล่นอยู่นะคะ นี่ ค่ะ ทะเลนะคะทะเลบ้านเรานั่นเอง อันนี้ค่ะพ่อก็อยู่นู่นนะ นี่นะคะทั้งสองช่อง สองช่องอันนี้
ขอบคุณทุกการติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีปีใหม่ปี 64 ครับผมขอให้โชคดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ